สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องค่อยชวนมาเก็บอัน ผักอันสะเดาป่านี่นะจ๊ะพี่น้องกอมันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่พี่น้อง ที่ค่อยกินกับแจ่วนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้องค่อยเชื่อเบิ่งนี่จ้ะยอดอ่อนๆกำลังขึ้นไล่ๆจ้ะพี่น้อง ก็เลยพามาเบิ่งว่าต้นมันเป็นจังใดนะจ๊ะ นี่พี่น้อง นี่จ้ะเห็นอยู่บ่ ขึ้นขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ยค่อยพูดถึง ค่อยเตี้ยพี่น้องนี่นะจ้ะพี่น้องเบิ่งแม่ ค่อยเชื่อเบิ่งเขาชัดๆนี่จ้ะ กินกับแจ่วพี่น้องแซ่บแซ่บแจ่วอัน ปลาดุก แจ่วหันแจ่วนี้นะพี่น้องแซ่บขนาด ค่อยหังมาข้ามนี่สองทุ่มครึ่งเลยได้พี่น้องนี่นะ ค่อยแฟนค่อยพามาเก็บ เพิ่นก็พามาแต่ว่าเพิ่นท่าอยู่รถเพิ่นไม่ได้ออกมานำค่อยเนี่ยจ้ะพี่น้องเบิ่งไหมเป็นตาซี่อ่อนเบิ่งเนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้ะ เนี่ยต้นสะเดาป่าของเดนมาร์ก กินดีดีพี่น้อง ช่วงนี้สะเดาออกหลายจ้ะพี่น้อง เกี่ยวกับเมื่อแล้วแต่ว่าอัน ยอดกระเทียมป่านะเมื่อละพี่น้อง เมื่ออันมันแก่พี่ลึกแล้วพี่น้องอันนี้สะเดาป่าแล้วอันนี้ <laughs> กระเทียมป่าเมื่อ เมื่ออาหารละ แก่แห้งกินบ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิพาเก็บ กระเจ้ามาเก็บนำแล้วพี่น้องเอ้ยหอยเก่ากระเจ้าแล้ว นี่จ้ะพี่น้องป่า ป่าริมถนนดอกจ้ะบ่ได้เข้าไปเลิก ก็เก็บอันใกล้ๆริมถนนเอา เข้าไปเลิกบ่ได้พี่น้องใบอันนี้หัน พอหาไปสู่นี่คันคือไม่อย่างเนี่ยนี่หัน โอ้ย มึงไหมพี่น้องเป็นตาซีอ่อน จ้าพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวนุ่นทักทายกันใหม่จ้าพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปหนูนะจ้าไปแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบาย